สวัสดีครับ ผม จอห์น Indeem นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องแผนการตลาดนะครับของบริษัทที่มีชื่อว่าบริษัท Indeem นะครับ เรามาเข้าสู่ หัวข้อกันเลยนะครับ การที่เรานะครับจะเข้ามาเป็นสมาชิกของ Indeem นะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับการสมัครเป็นสมาชิกครับ สมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกนะครับที่350 บาท นะครับมีอายุ1 ปีครับ นะครับสมัครสมาชิก350 บาทมีอายุอยู่ที่1 ปีนะครับแล้วสามารถที่จะต่ออายุสมาชิกในปีถัดไปที่300 บาทนะครับต่อปี นะครับแล้วเราก็ต้องมาคอยนะครับคอยดูว่า มันจะมี โปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับเจ้าของบอกว่าการสมัครสมาชิกในแรกเข้านะครับตอนนี้ค่าสมัครในครั้งแรก ฟรีครับ ฟรีนะครับแต่ สิ่งที่เราจะได้เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับนั่นก็คือ เลือกซื้อสินค้าแรกเข้านะครับ ซื้อสินค้านะครับ ซื้อสินค้าแรกเข้า ซื้อสินค้าแรกเข้านะครับจากหน้าเว็บไซต์ของ Indeem ครับ หน้าเว็บไซต์ของ Indeem นะครับ ตามจำนวนที่ทางบริษัทได้กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งการซื้อสินค้านะครับแรกเข้าของเรานะครับมันจะมีขั้นตอนอยู่ตรงที่ว่า สมาชิกของ Indeem นะครับสามารถซื้อสินค้าแรกเข้าตามไซส์แพ็กเกจที่ทางบริษัทได้ มีข้อกำหนดเอาไว้นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกันนั่นก็คือ4ไซส์ธุรกิจด้วยกันนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่า แผนการตลาดนี้นะครับแผนการตลาดนี้ ได้ทำการขออนุญาตนะครับจากสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับหรือสคบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว หายห่วงได้ครับว่า รายได้ที่ท่านกำลังจะได้ดูในคลิปนี้นะครับเป็นรายได้ที่ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานสคบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และทีนี้ไซส์ของสินค้าที่เราจะซื้อนะครับมันจะมีคะแนน PV นะครับหรือที่ทาง Indeem สมาชิกของ Indeem เราเรียกนะครับนั่นก็คือ PV นะครับแต่ในวันนี้ผมจะขอเรียกเป็นคะแนนก็แล้วกันนะครับ การซื้อสินค้าตามไซส์ที่เราได้สมัครนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ไซส์นะครับซึ่งมันจะมีนี่ครับ ไซส์ XS ไซส์ XS นะครับจะมี250 PV หรือ250คะแนนนะครับ ไซส์ S ครับ จะมี500คะแนน นะครับ ไซส์ต่อไปไซส์ M จะมี 1,200 คะแนน นะครับไซส์ต่อไป ไซส์ L ไซส์ใหญ่สุดของบริษัท Indeem นะครับนั่นก็คือ ไซส์ L มี 5,000 คะแนนครับ นี่นะครับ นี่คือคะแนน หรือ PV นะครับที่เราจะเข้าไปทำการซื้อสินค้าจากหน้าเว็บไซต์ของบริษัท Indeem นะครับในครั้งแรกที่เราจะมาเป็นสมาชิกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเราจะต้องซื้อสินค้าตามจำนวนไซส์ ที่ได้มีกำหนดเอาไว้นะครับซึ่ง XS 250 PV หรือ 250 คะแนนไซส์ S 500 คะแนนนะครับไซส์ M 1,200 คะแนนไซส์ L ไซส์ใหญ่สุด 5,000 คะแนนนะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับเพราะแต่ละไซส์นะครับมันมีข้อแตกต่างของมันนะครับในเรื่องของรายได้นะครับในเรื่องของรายได้ซึ่งมันเกี่ยวกับการคำนวณโบนัสไซเคิลนะครับ ซึ่งผมจะได้อธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับขำๆกันไปนะครับทีนี้ การคำนวณโบนัสไซเคิลนะครับหรือเรื่องของรายได้นะครับ ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับ การคำนวณโบนัสไซเคิลนะครับซึ่งมันจะเกิดเป็นรายวันนะครับแล้วการลงทุนของแต่ละไซส์นะครับ XS 250 คะแนนนะครับจะมีการลงทุนอยู่ที่ 1,690 บาท นะครับไซส์ S นะครับ 2,500 บาทขึ้นไป นะครับไซส์ M นะครับ 8,590 บาทนะครับไซส์ L ไซส์ใหญ่สุดนะครับ 21,900 บาท 21,900 บาทนะครับ โอเค นะครับ มันจะมีข้อแตกต่าง ระหว่างไซส์นะครับในการที่เราลงทุนไปแล้วเราได้คะแนนมามันจะไปเกี่ยวข้องกับการคำนวณโบนัสไซเคิลนะครับนั่นก็คือโบนัสไซเคิลเนี่ยมันจะเป็นการคำนวณรายได้ รายวันนะครับ มันเกี่ยวข้องกับรายได้เป็นรายวันของเรานะ ครับ รายวัน โอเคครับ ทีนี้ รายได้ของแต่ละไซส์มันมี maximum ต่อวันอยู่นะครับอย่างเช่น นะครับอย่างเช่น ไซส์ XS นะครับมีเพดานนะครับรายได้สูงสุดอยู่ที่800 บาทนะครับ ต่อวันนะครับไซส์ S นะครับ 5,200 บาทต่อวันนะครับส่วนไซส์ M นะครับ 12,000 บาท ต่อวันนะครับไซส์ L ไซส์ใหญ่สุดนะครับ 40,000 บาทต่อวันนะครับอย่าเพิ่งว่ามันดูเยอะครับแล้วก็มันมีคนทำได้จริงนะครับมันมีคนทำได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ รายได้นะครับของแต่ละไซส์นะครับมาจากไหนนะครับมาจากไหนสมมุติว่านะครับสมมติว่า โอเคครับสมมติว่า วันนี้นะครับตัวเรานะครับเป็นสมาชิกที่ไซส์ L แล้วกันเนาะนะครับไซส์ L เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ ไซส์ L นะครับ รายได้ที่มันเกิดนะครับ รายได้ที่มันเกิดมาจากนะครับ เกิดมาจาก ตัวของบริษัทนะครับ ตัวของบริษัทนะ ตัวของบริษัทนะครับ ได้ทำการนะครับ ขาย สินค้านะครับ ขายสินค้าให้กับ ผู้ที่มาสมัครสมาชิกนะครับ ขายสินค้าให้กับ ผู้บริโภค อื่นๆนะครับ ขายสินค้า ในช่องทางอื่นๆนะครับหรือผลประกอบการอื่นของบริษัทนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับ มันจึงเกิดนะครับ เรียกได้ว่าเกิดผลกำไร ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับหมายความว่า บริษัทนะครับได้ ทำการขายสินค้าให้กับสมาชิกให้กับผู้บริโภคให้กับ ช่องทางอื่นๆนะครับหรือผลประกอบการอื่นของทางบริษัทที่มีนะครับแล้วเกิดกำไรตัวนี้ นี่แหละครับมันจึงเป็น ช่องทางที่จะเกิดรายได้นะครับจึงนำผลกำไรตรงนี้ มาให้กับ สมาชิก เพราะว่าบริษัท ไม่ได้ทำการโฆษณานะครับแล้วก็ไม่มีพ่อค้าคนกลางนะครับมันจึงเป็นการขายตรงให้กับผู้ผลิตไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรงนะครับลดช่องทางนะครับที่มันจะเรียกว่าลดต้นทุนนะครับเลยทำให้มีกำไรมากพอที่จะมาจ่ายให้กับสมาชิกนะครับทีนี้ <coughs> เรามาลองทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับต่อที่ตรงนี้ก่อนนะ ถ้า เราลองคิดคำนวณนะครับต่อเดือน นะครับต่อเดือน XX นะครับถ้ามันเกิด วันละ800 บาท30 คูณครับ พอ30 คูณนะครับ ไซส์ XX นะครับจะมีรายได้อยู่ที่ 24,000 บาทต่อเดือนนะครับ 24,000 บาทต่อเดือนไซส์ S นะครับมีรายได้อยู่ที่ 156,000 บาท ต่อเดือนครับ ไซส์ M นะครับมีรายได้อยู่ที่ 360,000 บาท ต่อเดือนครับ ไซส์ L ไซส์ใหญ่สุดนะครับ มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 1,200,000 บาทต่อเดือนนะครับอย่าลืมว่า ตรงนี้นะครับ มีคนทำได้แล้วนะครับมีคนทำได้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับมีจำนวนมากมายหลายหลายร้อยท่านนะครับ ทีนี้ การคิดคำนวณนะครับเมื่อบริษัทได้ขายสินค้าให้กับสมาชิกให้กับผู้บริโภคและผลประกอบการถึงเกิดกำไรนะครับแล้วนำกำไรตรงนี้ มาเป็นรายได้หรือค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกนะครับเลยมีการคำนวณนะครับมีการคำนวณรายได้ซึ่งการคำนวณรายได้จะมีแบบนี้ครับ การคำนวณรายได้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักนะครับ4หัวข้อหลัก นะครับก็จะมี นะครับ1โบนัส cycle นะครับ โบนัส cycle นะครับอันนี้โบนัสข้อนี้นะครับเป็นการคำนวณ เรียกได้ว่ารายวัน นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่2เป็นโบนัสซื้อซ้ำนะครับ โบนัสซื้อซ้ำนะ ครับอันนี้จะเป็นการคำนวณ ต่อเดือนครับ ข้อที่3นะครับ โบนัส all sale หรือ ยอดขายรวมทั่วโลกนะครับ เรียกง่ายๆเลยนะครับว่าโบนัส all sale โบนัส all sale นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีการคำนวณใน มันจะมีข้อแบ่งยิบย่อยออกไปนะครับซึ่งผมจะได้มาอธิบายใน EP ต่อไปนะครับส่วนโบนัสข้อที่4นะครับนั่นก็คือโบนัสทริปท่องเที่ยว โบนัสทริปท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับคือการคำนวณผลรายได้นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดนะครับ4หัวข้อใหญ่ๆนะครับมีทั้งหมด4หัวข้อนะครับ4หัวข้อใหญ่ของการคำนวณโบนัสนะครับซึ่งยังไม่รวมเครื่องมืออื่นนะครับช่องทางอื่นที่เราจะมีรายได้เข้ามานะครับวันนี้ผมจึงจะมาพูดในเรื่องของข้อที่1ครับโบนัส cycle นะครับซึ่งการคำนวณโบนัส cycle นะครับการคำนวณโบนัส cycle นั้นจะคำนวณยังไงนะครับคำนวณแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ ซ้ายของเรา นะครับมี500คะแนน นะครับขวา มี500คะแนน นะครับ500คะแนนกับ500คะแนนเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจะคำนวณเป็น1 cycle ครับ1 cycle ก็จะเป็นเงินจำนวน400 บาทครับ นี่คือการคำนวณนะครับโบนัส cycle แล้วการคำนวณโบนัส cycle นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาจะทางบริษัทนะครับมีระบบการคำนวณถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับจะคำนวณตั้งแต่ วันจันทร์ครับ ถึงวันอาทิตย์นะครับ แล้วคำนวณจนถึงเที่ยงคืนของทุกๆวันนะครับคำนวณถึงเที่ยงคืนนะ ของทุกๆวัน จันทร์ถึงอาทิตย์แต่ละวันคำนวณจนถึงเที่ยงคืนนะครับแล้ว เงินจะส่งตรงเข้าบัญชีของเราของวันศุกร์ครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่า ในวันไหนๆนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คำนวณถึงเที่ยงคืนของทุกวันนะครับว่าคุณมี cycle เกิดกี่ cycle นะครับแล้วรวมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เงินจะเข้าบัญชีของทุกๆท่านนะครับในวันศุกร์ถัดไปนะครับนี่นะครับการคำนวณผลประโยชน์ของโบนัส cycle ข้อที่1นะครับทีนี้ <coughs> วันนี้นะครับสมมุติว่า เราเป็นสมาชิกที่ไซส์ L นะครับสมาชิกที่ไซส์ L มันเกิดองค์กรขึ้น นะครับมันเกิดองค์กรขึ้น ไม่ว่าจะจากการโยนลงมาของข้างบนนะครับหรือจากการแนะนำของตัวเรานะครับเมื่อมันมีสายงานเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ มีสายงานเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มัน เกิดขึ้นที่ ซ้ายนะครับ 5,000 PV หรือ 5,000 คะแนน นะครับขวา 5,000 คะแนน นะครับ รวมกันนะครับ 5,000 คะแนนกับ 5,000 คะแนนเป็น 10 cycle ครับ 10 cycle ครับก็จะเป็นเงิน 4,000 บาท นะครับเป็นเงิน 4,000 บาทนะครับ ทีนี้ ทางบริษัทนะครับได้มีข้อกำหนดเอาไว้ว่านะครับ แต่ละ สมาชิกแต่ละคนนะครับสามารถที่จะสร้างสายงานได้แค่2สายนะครับนั่นก็คือ ซ้ายกับขวา นะครับ ซ้าย กับขวานะครับ ไม่สามารถที่จะไปสร้างสายงาน3หรือ4ได้เลยนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราทำการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วได้สมาชิกเข้ามานะครับเราก็แค่ ต้องโยนลงมา เพื่อที่จะเป็นการดันคะแนนให้กับเขาให้กับลูกทีมของเรา นะครับนี่แหละครับคือการระบบของการทำงานเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับข้างบนลงมาช่วยข้างล่าง นะครับทีนี้เราลองมาคำนวณดูนะครับเราลองมาคำนวณดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า วันถัดไปนะครับวันถัดไปนะ มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก ไม่ว่าจะจากการแนะนำนะครับของสายงานของเราหรือจากการโยนลงมาของเราหรือจากข้างบนโยนลงมานะครับมันเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะครับ มีการแตกสายงานขึ้นมีการแตกสายงานขึ้นนะครับ ตรงนี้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 นะครับ พอมีการแตกสายงานขึ้นนะครับเราก็ จะมาลองคำนวณกันดูนะครับที่ นี่ 5,000 นะครับ 5,000 PV 5,000 คะแนนนี่ 5,000 คะแนน นี่ 5,000 คะแนนนะครับนี่ 5,000 คะแนน เกิดขึ้นข้างละ 10 cycle นะครับ ข้างละ 10 cycle แล้วนะ ข้างละ 10 cycle นะครับ การคำนวณง่ายๆครับ ง่ายๆเลยง่ายแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือ 20 cycle เป็นเงิน 8,000 บาทครับ 8,000 บาทนี้ตัวเราจะได้นะครับแล้วสมาชิกที่อยู่ภายใต้สายงานเขาก็ จะได้ของเขาเช่นกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะจากการแนะนำของเขาโดยตรงหรือจากของเราหรือจาก ข้างบนนะครับโยนลงมาให้นะครับ เราก็จะมีรายได้เป็นการคำนวณโบนัสไซเคิลแบบนี้นะครับทีนี้ <coughs> ลองมาทำความเข้าใจนะครับวันต่อไปที่มันเกิดขึ้นแบบนี้อีกครับ นะครับ ตามผมไปเลยนะครับวันต่อไปที่มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก นะ มันเกิดขึ้นที่ นี้เป็น เกิดขึ้นอีก4เกิดขึ้นอีก4นะครับ พอเกิดขึ้นอีก4ง่ายๆเลยครับ คำนวณเป็น 40 cycle ครับ40 cycle ก็จะเป็นเงิน 16,000 บาท นะครับ 16,000 บาท ยังไม่พอครับแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้อีกล่ะ ปึ๊บนะครับตามผมไปเรื่อยๆนะครับในวันถัดไปมีการเกิดการสร้างสายงานขึ้นมาอีกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสายงานแล้วมันครบ โบนัส cycle มันครบ cycle นะครับ ข้างนี้เกิดขึ้นอีก8นะครับข้างนี้เกิดขึ้นอีก8คำนวณง่ายๆเช่นเดียวกันครับ นะครับ8ข้างนี้8ข้างนี้8รวมกันนะครับก็จะเป็น80 cycle ครับ80 cycle นะครับจะเป็นเงินที่ 32,000 บาท นะครับ ทีนี้ มันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันเกิดขึ้นอีกนะครับข้างนี้เกิดขึ้นอีก16นะครับข้างนี้เกิดขึ้นอีก16นะครับสายงานใต้องค์กรของเรา16 cycle นะครับ16 cycle เป็นเท่าไหร่160 cycle 160 cycle แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผลการคำนวณรายได้นะครับที่ทางบริษัท INDEEM ได้ รับการอนุมัติจากสำนักงานสคบนะครับซึ่งมันมี maximum นะครับหรือเพดานรายได้สูงสุดอยู่นะครับ ซึ่งมันจะไม่ทำให้ บริษัท เป็น overpay นะครับที่จะต้องมาจ่ายซับซ้อนนะครับจ่ายทับจ่ายซ้อนขึ้นไป ถ้าจะเป็นแบบนั้นนะครับบริษัทก็จะเจ๊งเพราะว่าบริษัทจะต้องมีการจ่าย นะครับในแต่ละชั้นใช่ไหมครับพอบริษัทมี เพดานกำหนดนะครับเพดานกำหนดที่ทางสคบได้ให้ รับ อนุญาตนะครับได้ทำการอนุญาตให้กับบริษัทนั่นหมายความว่า ไซส์ S นะครับไซส์ S จะ มีที่2 cycle นะครับต่อวัน2 cycle ต่อวันนะครับไซส์ S นะครับจะมีที่13 cycle ครับ13 cycle ต่อวันนะครับไซส์ M นะครับ30 cycle ต่อวัน ไซส์ L นะครับ100 cycle ต่อวัน นั่นหมายความว่าบริษัทนะครับจะจ่ายเราที่100 cycle นะครับ100 cycle 100 cycle นี้นะครับ ก็จะเป็นเงิน 40,000 บาท เป็นเงิน 40,000 บาทนะครับตรงตาม ที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้นะครับเป็น maximum นะครับ ทีนี้ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆๆๆๆนะครับ เราก็จะรับ นี่ครับ ที่ 40,000 บาทต่อวันนะครับที่ 40,000 บาทต่อวัน แล้วพอคำนวณตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นะครับ เอามารวมกันครับ ไม่ว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์มันจะเกิดขึ้น400เกิดขึ้น 1,200 เกิดขึ้น800เกิดขึ้น 40,000 เขาก็จะรวมกันนะครับรวมกันเพื่อที่จะ ไปจ่าย ค่าคอมมิชชั่นหรือโบนัส cycle ข้อนี้ให้กับเราที่ วันศุกร์ครับ วันศุกร์ซึ่งถ้าเกิดขึ้นวันละ 40,000 ก็ลองเอา7คูณ 40,000 เข้าไปเป็นเท่าไหร่ครับ7คูณ4นะครับก็จะเป็น 280,000 บาท นี่ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแม็กซิมัมที่ 40,000 นะครับเป็นเพดานสูงสุดของทางบริษัทดีได้ทำการขออนุญาตกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นของการคำนวณโบนัสข้อนี้นะครับจุดเด่นของการคำนวณโบนัสข้อนี้ นั่นก็คือนะครับ คำนวณได้ ไม่ จำกัดนะครับ ไม่จำกัดชั้นลึก ไม่จำกัดชั้นนะครับไม่จำกัดชั้นลึกนะครับไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้กี่ชั้นก็แล้วแต่ มันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับไม่มีวันสิ้นสุดหรือ infinity นั่นเองนะครับนี่นะครับคือจุดเด่นของโบนัสไซเคิลข้อนี้นะครับจุดเด่นข้อต่อไปนะครับ ได้เร็วครับ ได้เร็วนะครับเพราะมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ได้เยอะ ใช่ไหมครับวันละ 40,000 บาท เยอะไหมนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ โบนัสไซเคิลที่เราได้ดูมานะครับสามารถที่จะนำเงินตรงนี้ ไปปลดหนี้ได้ครับ นี่ครับมันจึงเป็นที่มาของ Indeem โปรเจกต์ปลดหนี้นะครับซึ่งโบนัสข้อนี้แหละที่ทำให้พี่น้องชาว Indeem ทุกคนนะครับนำเงินจากตรงนี้จากโบนัสข้อนี้ ไปปลดหนี้นะครับ นี่แหละครับคือการคำนวณโบนัสไซเคิลนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเราเข้ามานะครับซึ่งการสมัครแต่ละไซส์นะครับมันจะมีผลในการคำนวณนะครับซึ่งจะมีแค่ไซส์ XS นะครับ ถ้า ทุกท่านดูให้ดีนะครับไซส์ XS จะมีแค่250 PV ซึ่งจะไม่นับเป็นโบนัสไซเคิลจะต้องมีตั้งแต่500 PV ขึ้นไปนะครับ บอกว่าทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับจะพอเข้าใจนะครับหรือ ยังต้องการที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโบนัสข้ออื่นนะครับ ก็ติดตามได้นะครับที่ EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะมา พูดถึงรายละเอียดของโบนัสซื้อซ้ำนะครับว่าการซื้อซ้ำมันดียังไง แล้วมันจะว้าวแค่ไหนนะครับ ซึ่งนี่นะครับคือหัวข้อสำคัญที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำดีมนะครับ เพราะว่าโบนัสตรงนี้ถ้าคุณได้ฟังรายละเอียดแล้วรับรองว่าคุณจะต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อธิบายรายละเอียดมาเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือโบนัส cycle นะครับ นี่คือรายละเอียดในการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็จะมีการคำนวณนะครับ ในแต่ละ PV เกี่ยวกับการคำนวณ cycle นะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลต่อไปนะครับ จากการแชร์ของใครนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอชมคลิปต่อไปจากคนที่แชร์ คลิปนี้ให้กับท่านนะครับสำหรับผมวันนี้คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ EP ที่ 2 เกี่ยวกับโบนัสซื้อซ้ำนะครับ ผมจอห์นนีมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ